覚えてるか、
จำได้ไหม เรื่องที่เราเคยคุยกันที่นี่สมัยยังเด็ก
ガキの頃にここで話したこと。
อืม
ああ、あの時は
ที่จริงตอนนั้น
正直冗談かと思ったがな。
ข้ายังคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น เจ้านี่มันใจจิ๋วเสียจริง
ひどいやつぞ。
นิสัยข้าไม่ใช่คนที่พูดล้อเล่นด้วยเรื่องแบบนั้นเสียหน่อย
俺は冗談であんなことを言うような性格ではない。
しかしまあ
แต่ว่า
本当におかしなやつだったよ、お前は。子供のために学校を作り、
เจ้าก็เป็นคนแปลกจริงๆ สร้างโรงเรียนเพื่อเด็กๆ สร้างหมู่บ้านเพื่อไม่ให้พี่น้องต้องตายสินะ
兄弟が死なない里を作る、だったか。
うん。
อืม
自分がガキのくせに
ตอนนั้นข้ายังคิดว่าเจ้าเองยังเด็กกระเปียกแท้ๆทำเป็นพูดใหญ่โต
大きなことを言いやがると思ったが、
うん。
悪くない夢だった。
เป็นฝันที่ไม่เลว เหมือนที่ข้าฝันไว้ไม่มีผิด
俺の描いていた夢と同じだった。だからこそ
และเพราะอย่างนั้น
俺はお前と共にここにいる。
ข้าจึงอยู่ที่นี่กับเจ้า
だな。
นั่นสินะ
木ノ葉隠れの里か。
หมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระหรือ
今の俺にとって
สำหรับตัวข้าในตอนนี้
この里は守るべき大切なものとなった。
หมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องปกป้องไปแล้ว
ところで、
ว่าไป เจ้าคิดเรื่องเข้ารับตำแหน่งโฮคาเงะแล้วหรือยัง
火影就任の件は考えてくれたか。
何？
อะไรนะ
あれはマジな話だったのか？
นั่นเจ้าพูดจริงเหรอ ข้านึกว่าพูดเล่นๆเลยไม่ได้สนใจ
てっきり冗談だと思って流していたが。
何を言ってる。
พูดอะไรของเจ้า
俺は本気ぞ。
ข้าจริงจังต่างหาก
火影役にはお前が適任。
เจ้าเหมาะจะเป็นโฮคาเงะที่สุดแล้ว เจ้าต้องเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน
これからは里の長として皆を導いてもらう。
ชี้นำทุกคน และจะสลักหน้าเจ้าลงบนหินผาเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านไปเลย
そして里の象徴としてこの崖にお前の顔を彫るのだ。
いや、待て。
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
そういうのは俺らしくない。
ข้าไม่ชอบอย่างนั้น ไม่เกี่ยวกับความต้องการของเจ้าสักหน่อย
お前の意思は関係ない。せいぜい恥ずかしがるがよい。
อายไปซะให้พอเถอะ น้อยเจ้า
てめえ、
นี่มันจงใจแกล้งข้าไปสักครึ่งหนึ่งแล้วนี่หว่า
半分嫌がらせじゃねえか。
ดูมีราศีขึ้นมาเลยนี่นา
随分と様になってるじゃないか。
ชุดนั่นด้วย
その服も。
この服は本来ならお前のものだ。俺は今でもお前こそが
ที่จริงแล้วชุดนี้เป็นของเจ้า แม้แต่ตอนนี้ข้าก็ยังคิดว่าเจ้าต่างหากเหมาะสมกับตำแหน่งโฮคาเงะ
火影にふさわしいと思っている。
違うな。
ไม่ใช่หรอก นี่เป็นเรื่องที่ประชาชนตัดสินใจ
ことは民主的に決まったことだ。
ประชาชนเลือกเจ้าแล้ว
民はお前を選んだ。お前が火影だ。
เจ้าต่างหากคือโฮคาเงะ
まだら。
มาดาระ
この石碑、
หลักศิลานี่
これは内派に代々伝わる石碑。
คือหลักศิลาที่สืบต่อกันมาในตระกูลอุจิวะ เป็นหลักศิลาพิเศษที่ต้องใช้พลังเนตรถึงจะอ่านได้
解読するには動力が必要な特別な読み物だ。今俺が解読できるところまでに
ส่วนที่ข้าอ่านออกจนตอนนี้
こう書いてある。
เขียนไว้แบบนั้น
一つの神が安定を求め、
เทพองค์หนึ่งปรารถนาความมั่นคง
陰と陽に分極した。
จึงแยกแสงสว่างออกจากความมืด สองสิ่งตรงข้ามกระตุ้นกันและกัน
相反する二つは作用し合い、
เกิดเป็นสรรพสิ่งในจักรวาล
森羅万象を得る。
หรือก็คือ
つまり
หากสิ่งที่อยู่ตรงข้ามร่วมมือกัน
相反する二つの力が協力することで
จะเกิดเป็นความสงบสุขแท้จริง
本当の幸せがある。
と歌っている。だが
แต่ทว่า ก็ตีความได้อีกแบบหนึ่ง
別の捉え方もできる。
ん？
まあいい。
ช่างเถอะ มาพูดกับตัวเจ้าในตอนนี้ก็เปล่าประโยชน์
今のお前に話しても無駄なこと。
หมายความว่ายังไง
どういうことだ？
柱間、
ฮาชิรามะ
俺は里を抜ける。
ข้าจะไปจากหมู่บ้าน คงมากับเจ้าได้เท่านี้
お前とはここまでだ。
なぜ？
ทำไม
この里に
ที่หมู่บ้านนี้ ไม่มีใครอยู่ข้างเดียวกับข้า
誰も味方はいない。誰も俺を認めない。
ไม่มีใครยอมรับข้า
俺は
ถ้าไม่มีเจ้าข้าทำต่อไปไม่ได้
お前なしではやれない。火影の右腕として、
ช่วยสนับสนุนข้าทีเถอะ ในฐานะมือขวาของโฮคาเงะ
兄弟として協力してくれ。
ในฐานะพี่น้อง
いずれ民もお前の良さに気づく。
สักวันหนึ่งประชาชนต้องเข้าใจความดีของเจ้า
その時、
พอถึงตอนนั้น
二代目火影として。
เจ้าก็เป็นโฮคาเงะรุ่นที่สอง
お前の後、
หลังเจ้าลงจากตำแหน่งโทบิรามะคงขึ้นเป็นโฮคาเงะ
おそらく扉間が火影となろう。そうなれば、
เมื่อเป็นเช่นนั้น สักวันอุจิวะก็จะโดนลบหายไป
内葉はいずれ消されていく。それが分かっていて、
ข้ารู้แบบนี้ จึงไปหาอุจิวะคนอื่นอีกหลายคน
里を出るよう、内葉の他の者に声をかけたが、
บอกให้ออกจากหมู่บ้านนี้ไปด้วยกัน
これ以上は無理だ。
คงไม่ไหวแล้ว ข้าจะออกจากหมู่บ้าน
俺は里を出ていく。俺は別の道を見つけた。
ข้าพบเส้นทางอื่นแล้ว
待て。
เดี๋ยวก่อน ทุกคนแค่เข้าใจเจ้าผิดไป
今は皆がお前を誤解しているだけだ。
現実をどう捉えるかだ。
ความจริงมันก็แล้วแต่คนเข้าใจ เพียงแต่
ただ、
อย่าดูถูกตัวเองนักเลย
卑屈なのはやめにしよう。
มองโลกนี้เป็นสิ่งบันเทิงยังนับว่าดี
この世はただの余興と見る方がまだ健全だ。
เฮ้ย
おい、
ฟังข้าอยู่หรือเปล่า
俺の話を聞いてるのか。
俺と対等に争えるのはお前だけだ。
คนที่สู้กับข้าได้อย่างเท่าเทียมมีแค่เจ้าเท่านั้น มาดะ
まだ。
本当の夢への道へ行くまでの間、
ระหว่างที่ข้ายังไม่ได้ไปสู่ความฝันแท้จริง ข้าจะขอเพลิดเพลินไปกับการต่อสู้กับเจ้า
お前との戦いを楽しむさ。
本当の夢とは何なのだ。
ความฝันที่แท้จริงคืออะไร
なぜ何も教えてくれない。
ทำไมไม่บอกอะไรสักอย่าง
火影様！
ท่านโฮคาเงะ
何事だ。
มีอะไร
内葉マダラが
อุจิวะมาดาระ
この葉に。
มาที่โคโนฮะ
そうか、
งั้นเหรอ กลับมาแล้วเหรอ
戻ってきてくれたか。
この葉隠れに謀反！
มาเพื่อก่อกบฏกับโคโนฮะงาคุเระ
先遣隊は全滅、
หน่วยที่ส่งไปก่อนตายหมดแล้วครับตอนนี้เราส่งหน่วยที่2และ 3ไป
第2 陣第3陣を送っていますが、
แต่ได้รับรายงานว่าได้รับความเสียหายหนัก
すでに被害甚大との報告が。住民たちの避難は進めておりますが、
ตอนนี้กำลังเร่งอพยพชาวบ้าน แต่หยุดการเคลื่อนไหวของมาดาระไม่ได้เลยครับ
いかんせんマダラの進行を止められません。火影様、
ท่านโฮคาเงะจะทำอย่างไรดีครับ
いかがなさいますか。
ท่านโฮคาเงะ ว่ายังไง
何を言ってる。
นะ อะไรกัน
何を。
มาดาระ
まだな。
หมู่บ้านแห่งนี้คือหมู่บ้านที่พวกเราสร้างขึ้นมา
この里は俺たちが作った里ぞ。なのに
ถ้าอย่างนั้นทำไม
なぜ。
ไม่ไหว
ダメだ。
ข้าไม่เข้าใจเลย
わからん。お前の考えが。
สิ่งที่เจ้าคิดอยู่นั้น ข้าไม่เข้าใจ
もう何も。
เลยสักนิดเดียว
思惑と野望が
ความคาดหวัง และความปรารถนาก่อตัวในเงามืดของราตรี
闇夜の中に渦巻いていた。
หรือความคำนึงในอดีต
かつての思いは
จะเหือดแห้งไปหมดสิ้นแล้ว
もはや枯れ果てたのか。
หรือสิ่งที่รออยู่ที่ปลายทาง
その先に待つものは絶望だけか。
จะมีเพียงความสิ้นหวัง ที่สุดแล้ว
果たして言い知れぬ痛みを胸に、
เซนจูฮาชิรามะก็เผชิญหน้ากับสหาย ทั้งยังมีความเจ็บปวดที่ไม่อาจเอื้อนเอ่ยอยู่เต็มอก
千住柱間は友へと挑んだ。
โดยเชื่อว่า
深淵に
ในความมืดลึกล้ำนั้น
ただ一寸の希望があることを信じて。
ยังมีความหวังอันริบหรี่อยู่